ครับสวัสดีครับวันนี้ Channel T Kong by ครูก้องนะครับก็จะมาแนะนำวิธีการบรรเลงทรัมเป็ตเบื้องต้นคลิปนี้นะครับก็ทำเพื่อผู้ที่สนใจผู้ที่ฝึกเป่าทรัมเป็ตอาจจะรู้ หรือยังไม่รู้นะครับได้เรียนรู้ด้วยตัวเองในเบื้องต้นก็จะมาแนะนำวิธีการกดเสียงต่างๆเป็นอย่างไรนะครับคลิปนี้ก็จะมีคำตอบให้นะครับอันดับแรกมาดูก่อนนะครับทรัมเป็ตมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ เบื้องต้นนะครับทรัมเป็ตก็จะ มีสองส่วนนะครับคือส่วน mouthpiece แล้วก็ส่วนตัวเครื่องแบบนี้นะครับ การจะเป่าทรัมเป็ตนะครับก็ต้องหยิบ mouthpiece มาแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับข้อควรระวังนะครับก่อนการเป่าทรัมเป็ตนะครับก็คืออย่าตกเมาส์เข้าไปในเครื่องแบบนี้นะครับให้ใส่เข้าไป แน่นแค่ไหนก็คือ แค่นั้นนะครับบางที่นะครับอาจจะแนะนำในเรื่องของการฝึกเป่าเมาส์ นะครับในคลิปนี้เราจะไม่พูดถึงการวางรูปปากในการเป่าทรัมเป็ตนั้นนะครับก็คือให้เอาเมาส์เข้าไปตรงกลางปากพยายามให้อยู่กลางปาก ก่อนการเป่านะครับ ก็แนะนำเบื้องต้นนะครับถ้าปากริมฝีปากแห้งก็จะเป่าไม่ได้นะครับก็จะต้องเลียริมฝีปากนิดนึง นะครับแล้วก็เอาง่ายๆก็คือเหมือนกับการยิ้มหรือการพูดคำว่า M นะครับแล้วก็ยิ้ม แล้วก็วางเมาส์เข้าไป ก็เวลาเป่าก็ปากจะต้องสั่นอยู่ในเมาส์แบบนี้นะครับ จะต้องเป่าเมาส์ให้ออกเบื้องต้นก่อนนะครับส่วนการฝึกเป่าเมาส์ให้เป็นเสียงโดเรมีฟาซอนตรงนี้จะขออนุญาตข้ามนะครับคราวนี้เรามาดูเมื่อเราเป่า เมาส์ออกแล้วนะครับหรือได้รับการฝึกเบื้องต้นในเรื่องของการเป่าเมาส์มาแล้วเนี่ยอาจจะลืมในเรื่องของการเป่าวิธีการเป่านะครับเราก็มาดูนะครับ การจับทรัมเป็ตนะครับมือซ้ายใส่เข้าไปนิ้วนางนะครับนิ้วโป้ง แบบนี้นะครับ หรือจะปรับไปตามความสะดวกของแต่ละคนก็ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นการแนะนำเบื้องต้นคร่าวๆเป็นการแนะนำการลืมนะครับหรืออยากเรียนรู้ด้วยตัวเอง นะครับคราวนี้มือขวานิ้วก้อยเราก็เกี่ยวเข้าไปนิ้วโป้งแล้วก็จับใต้ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนาง แบบนี้นะครับ สำหรับเสียงโดเนี่ยเราก็จะปล่อยไปเฉยๆเลย ไม่ได้กด ต่อไปเสียงเรนะครับนิ้วชี้กับนิ้วนางกดลงไปแบบนี้นะครับเว้นตรงกลางไว้นะครับ แบบนี้นะครับ ต่อไป เสียงมี นะครับเราปล่อยปล่อยนิ้วนางแล้วกดนิ้วกลางเพิ่มเข้าไปแบบนี้นะครับ เสียงมี เสียงฟาเราปล่อยนิ้วกลางกดเฉพาะนิ้วชี้นะครับแบบนี้นะครับ เสียงซอน นะครับ ปล่อยนิ้วชี้ขึ้นเหมือนเสียงโดนะครับคือไม่ต้องกดอะไรเลย นะครับ เสียงลา กดเหมือนเสียงมีนะครับคือนิ้วชี้กับนิ้วกลาง นะครับเสียงที กดนิ้วกลางนะครับเสียงโดปล่อยออกหมดเหมือนโดต่ำ เหมือนโดตัวแรกที่เราเป่า แต่ใช้ของการบังคับรูปปากบังคับลม นะครับให้เสียงสูงขึ้น นะครับ เอาใหม่นะครับเสียงโด เสียงเร เสียงมี เสียงฟา เสียงซอน เสียงลา เสียงที เสียงโดสูงครับ เอาใหม่นะครับเสียงโด เร มี ฟา ซอน ลา ที และโด คราวนี้เรามาฟังเสียงนะครับเมื่อเรารู้วิธีการกดแล้วนะครับ เราก็จะมาเป่าแบบนี้นะครับเสียงโด ไม่ได้ไม่ได้นับจังหวะนะครับ เราเป่าไปเฉยๆเนี่ยให้เป่าลมครั้งเดียวแล้วให้หมดลมหมดเมื่อไหร่ก็คือเราก็หยุดนะครับ แต่ละเสียงก็ให้เป็นแบบนี้นะครับ ก็คือเอาง่ายๆ เสียงโดนะครับ เร มี ฟา ซอน ลา ที โดสูง สำหรับคลิปนี้ก็แนะนำ วิธีการเป่าเบื้องต้นแนะนำแบบง่ายๆนะครับเพื่อให้ผู้ที่สนใจได้นำไปดูเป็นตัวอย่างสำหรับคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับติดตามได้ในคลิปต่อไปนะครับ